ฟรีพิมพ์ prephim prephim Channel
Welcome to P Film Channel สวัสดีค่ะพบกับบูมกับบังอีกแล้วค่ะ
Welcome to Prephim Channel วันนี้เราจะมาทำเพลงอะไรครับ
วันนี้เราจะมาทำอันนี้ อี พี สองแล้ว Thailand Old School Hip Hop Connection
กูเกลียดเสียงสอง
ก็เกลียดเหมือนกันเรื่องพอพอมีคนให้ทำก็จะทำบ่อยๆอ่ะไม่ได้นะ เกลียดเสียงตัวเองมาก
<laughs> ทำไปเถอะเผื่อผู้ชายจะชอบ <laughs> เออ
No ใช่เหรอไม่ห่วงเลย อี พี สองนี้มีใครบ้างคะบอง
มีน้องชายเธอไง
ใช่นั่นคือ DONDY นั่นเองนะคะ
โอ้ย กูรำคาญ
มี DONDY แล้วก็มี XYCHEDELIC XYCHEDELIC นี่คือครั้งแรกที่เราอ่านชื่อเขาอะคืออะไร
อ่านยาก อ่านยาก
อ่านยากมากเนาะแล้วก็มี K6Y อ่ะนี่แล้วคนนี้อีกคนนึงชื่ออะไรคะบอง
วิสบอย วิสบอย
เอาจริงๆ ถ้าสมมติเราเราไม่ไม่รู้ว่าน้องชื่อวิสบอยเธออ่านว่าอะไร
วิเซตบอยมั้ง
วีวีลีเซตบอย
วีรีอะไรก็ W มันไม่มีตัวสระมันจะสะกดได้ยังไง
ไม่ไงก็ก็เป็นก็เป็น W Reset Boy แล้วก็น้อง ZENTYARB นะคะ
เราไปดู reaction ก่อนแล้วก็ดูเสร็จตามไป recap กันด้วยนะทุกคนไปคุยกันใน
ใช่ค่ะ
recap นะครับผมไป
ครับ
<laughs> ตุ๊กตา
ตุ๊กตา
Thailand Old School Hip Hop Connection DONDY เว้ย
เสื้อน่ารักอะ
เอยโย hometown กูเพชรบูรณ์กูให้มึงเช็คกันดูกด record พ่น rhyme yo เปิดโนไมโครโฟน check one two set rhyme เป็นปัจเจก test ฟังกันเสร็จสับเด็ดจัดเพราะคำกูมันเรียงสวยเป็น straight
อื
เมื่อกี้แม่
flush. So now I have been
ม
งพันโหด เมื่อกี้นี้
rapping for six years. So many times that I have to cope with fears. Sincerely hope that someday I will achieve the success. No time to lose, so I will rap until I kick the bucket. คะแนนแพทหนึ่งกูสองห้าแปดสุดแกะกูสองแปดห้าวะ
โอ้
โอ
เออเฟลกคะแนนที่สอบแทนเงินไอสัตว์กูแม่งอย่างเศร้าอะเออทรงกู scientist แต่พ่น rhyme เทชิปเอาจริงกูอยากทำเลสิกอยากโชว์ไม้เด็ด with no glasses เฮอดูกูตอน
โซคูไซเอนติสคนลามเทชิป
rap เด็ไม่โคตรมันแบบ no oil added for แบบ minimal กูไม่เน้นความ savage old school we bring it back พาคนฟังโยกแหลกแล้วกูก็เหมือนกับบาดแผลเพราะ DONDY แม่งโคตรแสบไอ้สัส
เออ ชอบตอนตอดกอดตุ๊กตา
ชอบไม่ต้องเอาออยมาแอดดิ
อ่า
กูหยิบปากกาขึ้นมาสะบัดและปัดคำจับวางลงสลัก ตัดรางขากลับพวกดักดาน rap มึงจับ วางจะโอสคูกูดักทางเป็นกับดัก
เออ
โยอย่าให้กูหยุด rap มึงรู้กูแพ็ค rap จากแครนเมื่อตอนกระแสมันแซดแต่โอสคูพวกกูแม่งแก๊งสเตอร์สิบคำทำมึงติดใจ rap กูติดไฟซะยิ่งกว่า treasure อ่ะฮะ ไม่มีพลาสเตอร์ ให้พวก hater ที่แค่สัมผัสแบบลองทำกูฆาตกรรมเป็นฆาตกรแค่ตกตะกอนเป็นทองคำพวกมึงยังเรียกกูฆาตกรคำทำแบบเด็กสเตอร์
อืมว่าแล้ว
คิว
เออ
แม่ง
แค่นี้ก็รู้กูแตกต่าง กูเกิดมาเป็นแบบอย่างแล้วฟังที่กูไม่ดังเพราะกูไม่ชอบจะนำหน้าใคร เอ เค เอ กูเรียกยากมันเป็นเหตุผลที่ flow กูต่างมากมึงโดนกูฆ่ากันตอนฉันล่าใจไงสัตว์
โอเคเรียกยัง
เมื่อกี้อยากกด
เอ้ย
stop มากเลยแต่ว่าเดี๋ยวคัด feel
Yo
<laughs> มีเรื่องจะพูดนะครับ
Flow.
กูบอกทุกอย่างลง
เอ้ย
ติดดอกบีด
ไปในเพลงด้วยการที่ใช้สมองคิดสนอง need ของตัวกูเองตอนพลิกคำให้มันเป็นสองทิศกูไม่เคยมีใครมาสอน flip พวกดีแต่ปากกูไม่เคยจะกลัวและถ้ากูด่าก็ชัวร์ว่าหัวมึงแตกเป็นสองชิ้นจะจริงไม่
โอ้
อืม
จริงจะ win ไม่ win กูไม่อินละครอย่าไปดีบนจอจะดีกว่าพวกเบี้ยมึงกูกินขาดพวกเหี้ยต่อให้มากันเพียบกระสุนกูก็ยิงฝ่าส่วนใครจะคิวไม่คิวอย่างที่บอกพี่อิวแม่งคิวกว่าว่ะกูไม่มีหรอกสูตรการหาค่าคณิตก็แค่ไม่หยุดทำทุกสิบหกบาร์กูเลยค่อนข้างจะแท้อันไหนมึง
โอ้โห พี่อิวว่าคิวกว่า
rap มาให้กูดูได้เอาที่ยากกว่านี้หรือเพลงนี้ที่มึงว่าพลิกนี่มันคือที่สุดของความสามารถมึงแล้ว เจนกูแม่งคงไม่แคล้วคลาดมึงพลาดแล้วกูคงจะไม่ถึงกับ rap ขาดแต่ตาพวกกูจะแวบบ้างและพวกมาดแอคยังกล้าแว้งแต่กูว่ากูหยุดดีกว่าว่ะ <laughs> ลมหายใจมึงเริ่มพังงาบ
อื
โอ้โห
แล้ว
ม
yeah.
Yeah, Reese Boy เข้ามา rap man Old School Connection บี เค แอล motherfucker
อืม
Let's get it จับน้ำคำอัคระเอามาโฟกับจังหวะบายไม่ทรายโอสกุลติดอยู่ที่ใจกูทุกขณะไม่ว่าจะ
ไม่
rap จะแบดจะแทบจะซิบจะวีดรามที่กู spit ยังคงจะฮิปติดโอในทุกสลับพยัญชนะตั้งแต่กอถึงหอเอามา spit โชว์ฟรีโฟยิ่งกว่าหาคลาสสิกมาเลยตีโกนมิติ
โอ้โห
ดูกูฮิตดิฟังกูฟ
คุณมิติ
รู้เลยว่าเด็กวิทย์
ลิปอีกรับกูแรงกว่าแสงอาทิตย์อีกครับ กูจะแรปไปอีกนานถึงชีวิตจะ bullshit กูก็ไม่คิดจะหลีกทาง ทางที่กูเดินสนุกเกินที่จะว่างมาตอนจุดแล้วก็ burn ที่เพอจะเริ่มเอาปีกกลาง จับอะกับอามาเรียงเป็นสัตว์กับทานให้มาจุติมันโฟกูให้ดูประจักษ์กับตาสัมผัสครับกู
สัตว์กับทาคืออะไรที่รัก
อืม
จัดทำมาจับกันมาสับยำสดับฟังวีสบอยในชื่อกูรู้จักยัง motherfucker
เออ
What's up? Yo yo Y I B gang gang
อืม
ฮ่าฮ่า Yo กูไม่เคยจำแนกแบ่ง ว่าโอกับแรปอะไรมันฮอตกว่า กูสนอย่างเดียวคือเพลงของกูต้องขึ้นไปอยู่บน top chart I'm still hip hop ล่ะเขาให้มาโชว์ใน beat ของ old school กู flow จนคนมาดูจนคนมันชูว่าอยากแม่ง rap แนวโออย่างกูไอสัตว์กูไม่ได้ทำแค่ร้องน้อง กูพร้อมซ้อมทุกแนวก็เพลงกูติด หูนั่นเป็นเหตุผลที่กูคิด hook แพงกูคิดไว้ทุก plan ว่ากูจะทำทุกอย่างวันไหนที่
กินทุกแพง
rap ไม่พุ่งกูจะทำให้ดุ้งด้วยเมโลดี้ที่คุ้นปากมึงอย่าเพิ่งด่ามึงอย่าเพิ่งเกี่ยงแค่มึงไม่ชอบสไตล์กูมึงอย่าเพิ่งกลางมึงก็อย่าเพิ่งเกลียด
เออ
สิก็เพลงกูเอื้อนมึงอย่าเพิ่งเหยียดดิ มึงดูใน track ของโอกู flow คำมึงก็ฟังกันให้ละเอียดสิทำไมยังไม่สำเนียกอีกกู
มึงเอื้อนมึงดิ
flow chill แต่ skill กูจัดหรือจะต้องให้กูเปรียบอีกกูคล่องสัมผัสกระจุยกระจายเพราะตอนกู rap กูเหยียบ beat ใครจะเกลียดกูเกลียด
โหอันนี้โคตรเท่อะ
เออ
ดิแต่กูก็ยังไม่เปลี่ยนนี่มึงอย่าได้คิดมาเปรียบอีกคุย
น้อง ZENTYARB นี่หน้าเหมือนเพื่อนเราอะดูไปดูมา <laughs> โอเคเดี๋ยวเราไปดู recap กันต่อนะคะ
ไปดู recap กันครับ
ไปเร็ว